ถ้าเกิดใครที่ทำเหมือนคล้ายแค่บางส่วน ไม่จำเป็นว่าต้องเหมือนทั้งหมด แล้วอาจจะทำให้ผู้บริโภคสับสนหลงผิดได้เนี่ย ก็สามารถฟ้องได้เรื่อยๆตามอายุการคุ้มครองของเครื่องหมายการค้า เครื่องหมายการค้าเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นสัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์ที่แทนตัวธุรกิจ แทนตัวสินค้าและบริการของตัวเจ้าของเครื่องหมายการค้า ซึ่งจะเป็นได้ทั้งชื่อของเจ้าของเอง เป็นรูปภาพ เป็นคำ เป็นสัญลักษณ์อะไรก็ตามที่ทำขึ้นมาเพื่อแสดงความแตกต่างระหว่างสินค้าของเรากับของคนอื่น เป็นการสร้างการรับรู้ให้กับผู้บริโภค เหมือนเป็นการสร้างอัตลักษณ์ให้กับสินค้าและบริการของตัวเจ้าของเครื่องหมายการค้าครับ จริงๆแล้วทรัพย์สินทางปัญญาทุกประเภทครับเน้นการสร้างสรรค์ด้วยตัวเจ้าของตัวผู้สร้างสรรค์เอง ที่มีกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาเกิดขึ้นเนี่ยเพื่อเป็นการคุ้มครองความคิดสร้างสรรค์ของตัวเจ้าของ เพราะฉะนั้นเนี่ยการลอกเลียนแบบนะครับไม่ถือว่าเป็นการสร้างสรรค์ความคิดขึ้นมานะครับอายุการคุ้มครองเครื่องหมายการค้าเนี่ยจะมีอายุการคุ้มครอง 10 ปีนะครับนับตั้งแต่วันที่เรายื่นนะครับแล้วก็ต่ออายุได้เรื่อยๆ เมื่อครบ 10 ปี จนกว่าตัวเจ้าของเครื่องหมายการค้านั้นเนี่ยจะไม่ใช้เครื่องหมายการค้านั้นแล้ว ในการตรวจสอบความเหมือนคล้ายเครื่องหมายการค้าเนี่ยของนายทะเบียนเนี่ยเขาจะมีหลักเกณฑ์อยู่ว่า 1. ดูแล้วเครื่องหมายการค้านั้นเนี่ยตัวคนลอกเลียนแบบเนี่ยจงใจที่จะเลียนแบบหรือเปล่า 2. ดูจำพวกรายการสินค้านะครับว่ารายการสินค้าที่เขามาขอรับคุ้มครองเนี่ยเป็นสินค้าที่อยู่ในหมวดใกล้เคียงหรือหมวดเดียวกันกับตัวเจ้าของเครื่องหมายการค้าที่ได้รับจดทะเบียนหรือเปล่านะครับแล้วก็ 3. ดูไปถึงสภาวะของตัวผู้บริโภคนะครับว่าถ้าเขาเห็นเครื่องหมายการค้าที่ลอกเลียนแบบเนี่ยจะทำให้เขาสับสนหลงผิด ว่าเครื่องหมายการค้าที่ลอกเลียนแบบเนี่ย ที่มีลักษณะเหมือนคล้ายเนี่ย มีเจ้าของเดียวกันกับเจ้าของเครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียนแล้วหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเข้าหลักเกณฑ์ไหนนะครับจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะครับจะไม่ได้มีการตรวจสอบมาก่อนว่ามีการจดทะเบียนแล้วในสารบบของกรมทรัพย์สินทางปัญญาหรือเปล่าเนี่ยถ้าเกิดเข้าหลักเกณฑ์นี้นะครับยังไงก็มีความผิดนะครับในการละเมิดเครื่องหมายการค้า อย่างเคสที่เป็นข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาได้สิทธิ์การคุ้มครองเครื่องหมายการค้าก็จริง เครื่องหมายการค้าได้รับการจดทะเบียนแล้วนะครับ แต่ มีคำสั่งกรมให้ปฏิเสธนะครับไม่ขอถือสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวคำว่าปังชา นั่นหมายความว่าเขาได้แค่รูปแบบในการออกแบบเครื่องหมายการค้า เช่น รูปตัวการ์ตูนนะครับ รูปสัญลักษณ์ต่างๆ ที่เขาไปจดทะเบียน แต่ไม่ครอบคลุมถึงคำว่าปังชา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะฟ้องละเมิดคนที่ละเมิดเครื่องหมายการค้าเนี่ยต้องฟ้องละเมิดคนที่ทำรูปที่เหมือนคล้ายกับรูปที่เขาได้รับจดทะเบียน ถึงจะไปฟ้องละเมิดเครื่องหมายการค้าได้ ถ้าเกิดเขาได้สิทธิ์ในเครื่องหมายการค้าอันนั้นเนี่ยทางรูปแบบใครที่ทำเหมือนคล้ายแค่บางส่วน ไม่จำเป็นว่าต้องเหมือนทั้งหมด แล้วอาจจะทำให้ผู้บริโภคสับสนหลงผิดได้เนี่ย ก็สามารถฟ้องได้เรื่อยๆตามอายุการคุ้มครองของเครื่องหมายการค้า ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนในประเทศไทยนะครับแต่ต้องไปดูให้ดีว่าตัวเครื่องหมายการค้าของเราเนี่ยเราได้สิทธิ์ในการคุ้มครองแค่ไหนถ้าเกิดคนที่ทำละเมิดของเราเนี่ยถ้าทำเลียนนะครับถ้าทำเลียนเนี่ยมันจะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยเสียหายเท่าไหร่นะครับซึ่งโทษของการเลียนเครื่องหมายการค้าคือทำเหมือนคล้ายเนี่ยจะน้อยกว่าโทษที่ทำก๊อปปี้ก็คือ ก๊อปทั้ง 100% เลยนะครับสินค้าก๊อปอะไรพวกนี้ก๊อปแบรนด์ดังๆพวกนี้โทษจะหนักกว่าเพราะเป็นการหลอกลวงผู้บริโภคว่าเครื่องหมายการค้านี้นะครับเป็นของแท้แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นของปลอมเพราะฉะนั้นเนี่ยโทษในทางเครื่องหมายการค้าอยู่ที่หนึ่งเลยก็คือมูลค่าความเสียหายของทางตัวเจ้าของเครื่องหมายการค้าเนี่ยว่ามันจะ มีความเสียหายในมูลค่าทางธุรกิจของเขาเนี่ยเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นโทษที่ทางพรบเครื่องหมายการค้าในกำหนดเบื้องต้นเนี่ยนะครับโทษจะมีทั้งอาญาและก็แพ่งซึ่งโทษทางแพ่งเนี่ยจะมี ค่าความเสียหายขั้นต่ำที่ 250,000 บาทนะครับแต่นี้ก็ต้องคูณกับจำนวนมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นโดยที่ตัวเจ้าของเครื่องหมายการค้าที่รับจดทะเบียนนะครับจะต้องเป็นคนแจ้งเตือนและเป็นคนฟ้องร้องดำเนินคดีในเรื่องของการละเมิดเครื่องหมายการค้าเองนะครับกรมจะไม่มีส่วนเข้าไปในการฟ้องร้องให้ต้องเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียคือตัวเจ้าของเป็นคนดำเนินการเองนะครับ